อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Love สองศูนย์สองศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับท่านอาจารย์ขุนอัฐเนตรอัคคีนะครับและผมเก่งคนดีคนเดิมในรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับ
ครับวันนี้เราอยู่ในรายการดูดวงกับขุนอัดนั่นเองวันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายนครับอาจารย์สำหรับราศี
มีนครับ
ราศีมีนนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนนี่คือวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
วันที่ สิบหก มีนาถึงวันที่ สิบสอง เมษาครับ
สิบสองเมษายนก่อนวันสงกรานต์นั่นเอง
ครับผม
ครับผมวันนี้ขอเป็น ตัวแทนชาวราศีมีนนะครับจับไพ่นะครับอาจารย์
ครับผม เจอเลยครับ
เรียกว่ายอดเยี่ยม
ก็
โอ้อาจารย์
พอสมควรนะฮะ
ยอดเยี่ยมพอสมควร
ครับ พอสมควร
ภาพรวมครับอาจารย์ให้เขาได้ชื่นใจก่อนภาพดียังไง
เอ่อ ผมว่าครอบครัวนะครับครอบครัวนี่ถ้าคนที่มีคู่เนี่ย
ครอบครัว ครับ
ก็น่าจะ happy ending นะครับ
ครับผม
อาจจะมีการแต่งงานมีคนที่แต่งงานแล้วก็น่าจะมีบ้านใหม่หรือมีคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์
อ๋อ ครับ ครอบครัวที่สมบูรณ์
ครับผม
วันนี้แค่เปิดหัวมา ก็ครอบครัวสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างผมแบ่งเป็นสี่หัวข้อแล้วกันครับอาจารย์
ครับ
เป็นงานเงิน ความรักแล้วก็
สุขภาพนะฮะ
สุขภาพนะครับผมสี่เรื่องหลักๆเรื่องของ
ครับ
งานก่อนครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับสำหรับชาวราศีมีน
เอ่อ สำหรับงานของชาวราศีมีนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะ
ครับ
ก็คือโอเค คุณอาจจะเหนื่อย
ครับ
ช่วงนี้เหนื่อย เหนื่อยแน่ๆนะฮะ เพื่อ เพื่อเข็นยอด
เข็นยอด
ครับผม เพื่อเข็นยอดเพื่อผลงาน
ครับ
นะครับ ก็อดทนครับ ต่อสู้
อืม
นะฮะ อย่า อย่าท้ออย่าถอยนะครับ
ครับ ต้องสู้ต่อไป
ต้องสู้ต่อไป
ครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับมนุษย์เงินเดือน
ครับผม เพราะว่า ผู้ ผู้ใหญ่กำลังมอง
กำลังมอง
ครับ ผู้ใหญ่กำลังมอง
ถ้าคุณผ่านไปได้
เพราะว่า ผ่านอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องมีความพยายามค่อนข้างสูง
แน่นอน
ก็
อืม
เอ่อตุลาเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้ปรับอันนู่นนี่กับเขา แต่ผู้ใหญ่กำลังมอง กำลังจะให้โอกาสคุณ
โอ้โห
ใน ในรอบถัดไป
ก็คือเดือนกันยายนต้องทำให้เต็มที่
ครับผม
เดือนตุลาก็จะเป็นช่วงของการปรับแล้ว
ครับ
ก็ต้องละ
ก็คือยังไม่ได้หรอก
ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องเตรียมตัวไว้
ครับ ก็คือ ต้องเรียกว่ารักษาความเสมอภาพของผลงานตัวเองไม่ใช่ว่าเพราะ
รัก รักษามาตรฐานไว้
พอรู้ว่าตัวเองไม่ได้ก็คือไม่อยากทำงานนู่นนี่นั่น
อืม
อ่าแทนที่ว่าไอ้รอบต่อไปที่เขาจะให้เขาก็เลยเปลี่ยนใจละ
ครับ อ๋อคือยังต้องรักษามาตรฐานตัวเองไว้ให้ได้
ใช่
นะครับสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยายน
ครับผม
ถือว่าเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
ครับ
แต่ผ่านเอานะ
ค่ะ
มัน
สู้ๆครับเป็นกำลังใจ
คือมันไม่ใช่รอบนี้แต่ก็
ครับ ก็ต้องมีวันของเรา
มีวันของเราแน่นอนครับ
แล้วสำหรับอาชีพอิสระกันบ้างครับอาจารย์เป็นไง
สำหรับอาชีพอิสระนะฮะ
รวมทั้งหมดเลยฟรีแลนซ์
ก็ เจ้าของกิจการด้วยอะไรเนื้อก็คือเหนื่อยเหนื่อยนะฮะเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอีกแล้ว ครับ
เหนื่อยแต่ก็ มันจะเรียกว่าขาดทุนไหมไม่ไม่เรียกว่าขาดทุนก็แล้วกันนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเสมอตัว
ประคองตัวไป
ใช่
งานก็ยังเหนื่อยอยู่สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้
ใช่ ครับแต่คือถามว่าขาดทุนไหมไม่ได้ขาดทุนแต่ว่า
โอ้โห ครับ
เอ่อกำไรนิดหน่อย
อืม
อืม
ผมก็ถือว่าต้องอดทนผ่านไปให้ได้ช่วงเดือนนี้
ผ่านไปให้ได้นะครับ
ผมเชื่อว่าชาวราศีมีนเป็นนักสู้ทุกคนอยู่แล้ว
ครับผม
ผ่านไปได้แน่นอน นะครับเอาเรื่องเงินมาครับอาจารย์ต่อเนื่องกันมาเลยเอาอาชีพอิสระก็ได้ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง ทำงานแล้วก็ เท่าทุนไม่ได้กำไรถูกไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ
ถือว่ายังเข้าเป้าเป็นไปตามที่เราคิดไหมครับอาจารย์
ก็ ก็คือคือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยโอเคเราไม่ได้ปรับเงินเดือนนะครับก็ต้องเข้าเข้าใจว่าเงินเดือนเราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่เราก็ต้องอดทนนะครับเพื่อ
ครับ อืม
เงินในรอบหน้า
ครับ
มันได้อยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่า รอบนี้ไม่ใช่ของคุณก็แค่นั้นเองนะครับ
อ๋อก็ต้องอดทน
อดทนนะครับ
ผ่านเดือนนี้ไปให้ได้นะครับแต่ผม
ผ่าน ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้
ช่วงนี้จะใช้คำว่าช่วงนี้
ครับ ใช้ช่วงนี้เลยเพราะว่าคือการที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะปรับเงินเดือนทีไม่ใช่เขา เดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าปรับให้ไม่ใช่เขาจะมีรอบปรับของเขา
มัน ใช่เป็นปี
ครับผม
ครับผมก็ต้องอดทน
ฮะ
ผ่านไปให้ได้
ครับผม
เรื่องเงินก็อาจารย์บอกว่ายังก็ยังไม่มีอะไรพิเศษ
ใช่
สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ไม่เป็นไรเราไปดูกันเรื่องต่อไปครับอาจารย์ความรักดีแน่นอนถ้าอาจารย์เกิดมาในตอนแรกแล้ว
ครับ ครับ อ่า ความรักดีแน่นอนนะครับ
เอาเรื่องเอานี่ก่อนอาจารย์คนโสดคนโสดครับเป็นไงบ้าง
คนโสดก็จะได้คู่ละ
พูดเป็นเล่นครับอาจารย์
ใช่ คน
ได้คู่กันก็งานนี้แหละเดือนนี้แหละ
ได้คู่ได้คู่เลยได้คู่เลยครับ
เดือนแห่งความรักครับเดือนนี้
น่าจะเพราะว่าเขาเกิดในช่วงใกล้เคียงกับวันวาเลนไทน์อ่า
วันวาเลนไทน์ด้วย
คือใกล้เคียงนะครับแต่ไม่ได้เกิดวันวาเลนไทน์อ่า
อาจารย์ เท่าที่ฟังอาจารย์มาหลายๆราศี
ครับ
เดือนนี้ผมสุขสมในความรักกันหมดเลย
ใช่
น่าจะเป็นเดือนแห่งความรักอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ก็ก็อย่างอย่างช่วงเนี้ยนะฮะ
ครับ
คือคนคนที่มีคู่แล้ว
ครับ
ผมว่าโอกาสที่จะแต่งงานน่ะนะแม้กระทั่ง
อืม ครับ
เอ่อคนที่แต่งงานแล้วมีอะไรแล้ว
ครับ ครับ
มีบ้าน
มีมีอะไรแล้วเดี๋ยวคำนี้
ก็คือมีลูกครับ
อ๋อครับอาจารย์ มีอะไรแล้วผมก็ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไม่ทันนะอาจารย์ขอโทษนะ
ก็ ครับผมก็จะได้บ้าน
ได้บ้าน
อ่าได้บ้านได้ย้ายที่อยู่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่แน่นอนครับ
ก็คือเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง
เป็นในทางที่ดีแน่นอนครับ
อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัว
ครับผม
สำหรับคนที่โสดก็จะมีเกณฑ์ได้แต่งงานในช่วงนี้แหละ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องดี สำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้มากๆเลยครับ
ครับ
ก็เตรียมตัดชงตัดชุดอะไรกันให้ดี
ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์เตรียมพร้อมกันไว้ก่อนไม่รู้มันอาจจะมาฟ้าแลบก็ได้
คงไม่แลบแล้วครับเพราะว่า
<laughs>
เออ
ไม่แลบแล้วครับอาจารย์
ครับเพราะว่าบางทีอ่ะที่ผมดูนะเขาเห็นกันมาก่อน
ครับ เห็นกันมาก่อนหมายถึง
ก็คือ
ดูดูกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ดูดูกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีความชัดเจน
เพียงแค่เดือนนี้อาจจะมาตกลง
ครับผม ใช่ทำ
อะไรบางอย่าง
ข้อตกลงกันเนี่ยอ่า
ครับ โอเคลองเป็นแฟนกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆความรักถือว่าดีเลย
ใช่ ครับผม
มาเรื่องสุดท้ายแล้วครับอาจารย์สุขภาพเขาเป็นไงบ้าง
สุขภาพเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกบางคนทำงานหนัก
ครับ
เครียดกับงาน
ครับ
ก็เป็นไปได้ที่เขาจะ ออฟฟิศซินโดรมนะครับ
ครับผม
ให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ
ผมแต่เรื่องอื่นไม่น่าห่วง
เรื่องอื่นไม่น่าห่วงครับ
ครับโอ้โหก็ชาวราศีมีนก็ต้องระวังในส่วนของเรื่องงานหนัก
ครับผม
สุขภาพ
ครับ
ที่จะมาจากการทำงานหนักนี่แหละเรื่องอื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย
ใช่ ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่วันของเราแล้วชาวราศีมีนก็สู้ๆผ่านไปได้แน่นอนนะครับ
เขาผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ใช่ช่วงนี้
ครับ แค่อาจารย์บอกว่ายังไม่ใช่วันของเรา
ใช่
พรุ่งนี้ยังมีเสมอ
พรุ่งนี้ยังมีครับ
พี่ตูนเขาบอกไว้
ครับผม
ครับผมอาจารย์สุดท้ายนะครับอาจารย์แฟนเพจถามมาเรื่องของเพศที่สามบ้างเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเดือนนี้เดือนนี้
ครับ ได้ ขอสามใบครับ
โอ้โหเห็นไพ่แล้วดี
ดีครับ
ดี
ก็อาจจะได้งานใหม่นะครับ
ได้งานใหม่
ได้ย้ายที่อยู่
ได้ย้ายที่อยู่ด้วย
นะครับ
ครับ
ได้ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอีกต่างหาก
ครับผม
โอ้เรียกว่าครบเครื่องเลยแล้วความรักครับอาจารย์ความรัก
ความรักดี
ดีเอาเรื่องงานก่อนครับอาจารย์เรื่องงานเป็นไง
นะครับดี เรื่องงานเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะครับ ย้ายออฟฟิศใหม่
ออฟฟิศ
นะครับ
ครับผม
ได้ขึ้นตำแหน่ง
โอ้โห
นะครับ
เรียกว่าดีกันไปสุดๆมันไปเลย
ดีสุดๆครับผมเรื่องเงินก็ดีครับ
เรื่องเงิน เงินก็ดีอีก
ครับ เงินก็คืองานดีเงินดีนะครับ
อ๋องานดีเงินมันก็มา
ครับผม บางทีนะครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
ควรที่จะแจกจ่ายงานให้ชาวบ้านเขาทำมั่งนะครับ อย่าทำไว้คนเดียว
เดี๋ยวรวยเกินไป
เออครับ
<laughs> เดี๋ยวรวยเกินไปอาจารย์
เมื่อไอ้รวยเกินไปเราจะแย่นะครับสุขภาพมันก็ต้องแลกมาด้วยสุขภาพ
อ๋อ ระมัดระวังแค่เรื่องเดียว
ครับผม
งานดีเงินดีสุขภาพเราก็ต้องดูแลด้วย
ครับ
นะครับอย่าโหมงานหนัก
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ งานดีเงินดี เวลาเราเหนื่อยเราเพลียไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อ่า อย่างที่บอกอะดวงมีดวงไปเที่ยว
ไปไปเที่ยวนี่คือ
ไปพักผ่อนรีแลกซ์
อ๋อแบบไปต่างจังหวัด
ครับ ไปหาเขา
ถ้าไปทะเลไม่ได้เพราะทะเลไม่ใช่เขา
ไม่ ใช่
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม
<laughs> เกือบแย่อาจารย์ <laughs> โอเคก็ไปพักผ่อนมีเงินแล้วก็มีช่วงนี้ก็ไปพักผ่อน
<laughs> ครับผม
ควรจะไปเขา
ครับ อ๋อ ครับ
ครับผม
ไปหาเขา
เดี๋ยวไปเล่นกันไปกันมาเดี๋ยวจะงงกันไปหมดนะครับอาจารย์
ครับผม <laughs>
<laughs> ก็คือดีเรียกว่าดีหมดเลยความรักครับอาจารย์ดี
ครับ ดีไงฮะ ก็คือไปหาเขา
ไปหาเขา
ครับ
<laughs> ผมจะเล่นต่อไหมเดี๋ยวมันซ้ำอาจารย์โอเคเรียกว่าดีหมดในภาพรวมของเขาเรียกว่าเพศที่สาม
<laughs> ครับผม ครับ
ก็จะมีหน้าห่วงสำหรับชาวราศีมีนก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าทำงาน
ครับ
ช่วงนี้ก็ต้องอดทน
อดทนนะครับ
ผ่านไปให้ได้
ผ่านให้ได้นะครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้ผ่านได้แน่นอนอาจารย์บอกแล้ว
ผ่านได้แน่นอนครับ
แค่มันไม่ใช่วันของเรา
ใช่
เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วง
ครับ
ก็ครบถ้วนกระบวนความสำหรับวันนี้สำหรับชาวราศีมีนอาจารย์มีอะไรจะฝากไว้ไหมครับสักนิดนึง
ครับผม ก็เกี่ยวกับเรื่องการเสริมโชคนะครับ
เท่านั้นไปเท่านั้นไปโอเคครับ
ครับผม
สำหรับชาว Love สองศูนย์สองศูนย์นะครับที่ดูมาถึงช่วงนี้ ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับนะครับการใช้คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานมา บอกกันนะครับ จะใช้อย่างไรให้ปังให้ดังให้มีเงินนะครับ วันนี้เขาเรียกว่าทุกคนก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องเชิญท่านอาจารย์
เอ่อ
พูดถึงเคล็ดลับให้ฟังกันนิดนึงครับ
ครับผม คือจริงๆอ่ะ การใช้คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานเนี่ยนะฮะ <coughs> บางท่าน ไม่รู้ หรือว่าอาจจะใช้กันแบบ ที่ไม่รู้เคล็ดลับมาพักใหญ่แล้ว
ครับ ครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นครับ
คือ คือในสมัยก่อนเนี่ย ผมได้หนังสือมาเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่
ครับ
เอ่อท่านเจ้าของโรงเรียน พาณิชย์ย่านฝั่งธนท่านหนึ่ง
อืม
พิมพ์ถวายหลวงพ่อนะครับ
ครับ
คือในหนังสือนั้นอ่ะมีมีบอก
บอก
การใช้ เอ่อพระคาถาบทเนี้ยนะฮะ
อืม
คือถ้าจะให้ได้ผลเลยเนี่ย
ครับ
เขาให้ให้ท่องคาถาบทนี้นะครับ
ครับอาจารย์
ตอนใส่บาตร
ตอนใส่บาตร
ใช่ตอนใส่บาตร
เน้นย้ำว่าเป็นตอนที่ใส่บาตรนะครับ
พระตอนเช้าก็คือเราตักบาตรเราก็ท่องคาถานี้ไปจนฝ่าเราจะตักบาตรเสร็จ
ครับ
ใส่ใส่กับข้าวใส่อะไรเสร็จเราจะหยุดต่อเมื่อ ตอนที่พระให้ศีลให้พร
ครับ อื
อ่าแค่นั้นแหละครับ
ม แล้วต้องท่องกี่จบอะไรไงไหมครับอาจารย์
ไม่จำเป็นครับก็คือท่องไปได้เรื่อยๆแล้วในระหว่างตักบาตรนะสมมติเราพระเดินผ่านมาปุ๊บเรานิมนต์พระ
ท่องไปได้เรื่อยๆ ครับ
พอนิมนต์พระปุ๊บในใจเราก็ต้องท่องคาถานี้เลย
อืม
อ่าท่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระหว่างตักก็จะพระกี่องค์ก็แล้วท่องไปให้ให้
ครับ ครับ
เอ่อจนเสร็จพิธีนะครับพอพระเราเสร็จพระให้ศีลให้พร
ครับ ครับ
นั่นแหละนั่นเราเราค่อยหยุด จะกี่จบก็ได้ไม่จำเป็น
อืม ไม่จำเป็น
ไม่จำกัดนะครับ
ก็ขอให้ท่องอย่างต่อเนื่อง
ขอให้ท่องอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วในกรณีที่ บ้านท่าน
ครับ
ไม่มีพระเดินผ่าน
ไม่มีพระเดินผ่าน
หลวงพ่อท่านก็เคยบอกว่า
ครับ
ให้หาภาชนะมาสักอันหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตักบาตรโดยใช้ข้าวสารก็ตักใส่ในภาชนะนั้น
อ
ในระหว่างตักก็คือท่องคาถานี้ไปด้วย
ืม หมายถึงก็เตรียมภาชนะภาชนะอะไรมาก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
สำหรับเก็บข้าวสารที่เราจะต้องตักใส่บาตร
ครับ
อพอภาชนะนี้เต็มเราค่อยเอาข้าวสารเนี่ย
ครับ
ไปถวายวัด
ครับ
หรือว่าจะเอาไปทำบุญตามสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ได้
โอ
นะค้รับ
ครับ
แต่มันก็จะมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งสำหรับผู้ที่อยู่คอนโด
ครับ ครับ
คือไม่ได้หุงข้าวไม่มีไม่มีหม้อไม่ไม่ได้ทำอะไรกินเลยเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือใช้วิธีการนี่นะครับ กระปุกออมสิน
กระปุกออมสินนั่นเองครับโหนี่ทุกคนก็ทำได้เลยนะครับอาจารย์
ครับ หยอด ครับ ก็หยอดหยอดกระปุกไปครั้งละบาทครั้งละบาท
ครับ ครับ
จนกว่าจะเต็มบาท
ครับ
คือตอนนี้ผมก็ ยังไม่เต็มบาท
ครับผมตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
ครับผม ก็ยังยังขาดอยู่อีกพอสมควรครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
ก็เขาบอกว่าเป็นวิธีการที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
ใช่ครับ
ขอแค่มีหนึ่งความมุ่งมั่น
ครับ
ความตั้งใจที่จะทำ
ใช่ ครับ
นะครับอาจารย์ ต่อครับอาจารย์
แล้วก็จริงๆเนี่ยนะฮะ อย่างอย่างพอเต็มบาทเนี้ย แล้วค่อยเอาเงินในนี้นะครับ
ครับ
ไปทำบุญ
อ
ไปถวายพืระก็ได้หรือจะเอาไปทำอะไรก็ได้ที่เป็น
ม ครับ
เอ่อการกุศล
ครับ
อย่าเอาไปซื้อเหล้าแล้วกันนะครับ
อืม อืม มาครับ เราตั้งใจมาแล้วครับอาจารย์ เราต้อง นำไปทำบุญเท่านั้น
ใช่
ครับผม แล้วอานิสงส์ที่จะได้รับมีอะไรบ้างครับอาจารย์
คืออานิสงส์ของพระคาถาเงินล้านเนี่ยนะครับ
จากการทำ ครับ
คืออย่างแรกเลยก็คือมีเงินเข้ามาตลอด
ครับ
อย่างร้านค้าเงี้ยนะฮะ
ครับ
ผมเคยให้ บรรดา คนที่มาดูดวงกับผมเนี่ย
อืมครับ
เอาไปท่อง
ครับ
ปรากฏว่า วันไหนลืมท่อง
ครับ
ยอดตกหดหาย
โอ้โห
แต่พอท่องปุ๊บ
ยอดตกครับ
ยอดขึ้นปั๊บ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 
ครับโอ้โห
ได้ดังใจนะฮะหรือบางคน
อืม
เอ่อวันนี้ไม่มีตังเลย
ครับ
ท่องคาถาเนี่ย ได้เงินมา
ครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ก็
เรียกว่าว้าวเลยนะครับ
มันก็ไม่เชิงว้าวแล้วครับก็
อาจารย์
มีคนก็ให้ตังค์ใช้
<laughs> ครับก็เชื่อว่า
ก็แต่จริงๆก็คือ
ครับ
มันมันก็ขึ้นอยู่กับพระคาถาไง
อ๋อครับ
ก็เอาตังค์มาให้ใช้อยู่ดีๆก็มันได้มานะฮะ
ครับ ก็ เชื่อว่า ชาวเลิฟหลายๆท่านนี่ก็น่าจะอยากทราบกันแล้วนะครับถึงคาถาว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์ ท่านท่องให้ฟังหรือว่า วิธีการสวดให้ฟังแล้วกันนะครับอาจารย์
อันดับแรกนะครับคือให้ขึ้นด้วยพุทธมะอุแล้วก็ต่อด้วยนะโมพุทธายะนะครับ อันเนี้ย
ครับ
ใช้เฉพาะท่อนแรกครั้งแรกเท่านั้น
ครับ
แล้วที่เหลือก็คือวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมานะพุทธสะสวาโหม
ก็คือท่อนแรกก็ให้ท่องแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
พอหลังจากที่รอบที่สองรอบที่สามก็ให้ท่องเฉพาะท่อนที่สองที่อาจารย์บอกมา
ใช่ครับ
ถือว่า
ก็
ไม่ยาก ทุกคนทำได้แน่นอน
คือ อันนี้เป็นเป็นของที่ผมศึกษามานะ
ครับอาจารย์
ที่ผมรู้มาที่ผมจำมานะครับ
อืม
ส่วน พระคาถาเนี้ยอาจจะมีบทอื่นอะไรอื่นเนี่ยอันนี้ผม
ครับ
ผมไม่รู้
ครับอืม
อ่าผมจะใช้ของผมของผมอยู่แค่นี้นะครับ
ใช่ครับผมโอ้โหถือว่าเป็นพระคาถาที่เขาเรียกว่าท่องไม่ยากนะสามารถทำได้
ครับผม สั้น
ทำได้ที่ทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้ทุกวันเลยนะครับ
ๆครับผม ครับ
ก็ทำทุกวันเป็นจิตเป็นกุศลผมว่าเงินล้าน รอท่านอยู่ไม่ไกลแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
คือ ท่องคาถาแล้วเราก็ต้องทำมาหากินด้วยนะครับไม่ใช่ท่องอย่างเดียวนะฮะ
ครับอาจารย์ครับ
แต่จริงๆนะคือถ้าเป็นไปได้นะ
ครับ
เอาพระคาถาบทเนี้ยมาเป็นบทกรรมฐาน
อืม
ระหว่างนั่งสมาธิก็เปลี่ยนเป็นท่องคาถานี้จาก สัมมาอรหังหรือพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นคาถาบทนี้ดูลองใช้ดูครับ
โอ้
ผมว่า เงินมาแน่ๆ
เชื่อว่านะครับ ชาวเลิฟทุกคนทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็เราก็หวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าชาวเลิฟทุกๆท่านเลยจะมีเงินล้านใช้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับเคล็ดลับดีๆ
ครับผม
วันนี้สำหรับผมเก่งคนดีคนเดิมนะท่านอาจารย์ขุนอาจต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่จะเป็นคลิปอะไรนั้น ห้ามพลาดเลยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้านล่างคลิปของพวกเราด้วยนะครับรับรองเราจะมีรายการดีๆนี้มาฝากทุกท่านเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้ต้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้โหมีกดแชร์แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ